ตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบสาม นะครับ อยู่ที่ร้านเนื้อแคมป์ไฟครับผม โอ้ยต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเป็น MasterChef Junior เลย โหน่ากินมาก ลองกินดู กินด้วยกันแล้วแบบว่าคือเข้ากันมาก สามารถกินหมดจานได้เลย สวัสดีครับชาวทำไม๊ธันนะฮะห่างหายห่างหน้ากันไปนานนะครับ คิดถึงกันไหมครับผม วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบสาม นะครับ อยู่ที่ร้านเนื้อแคมป์ไฟครับผม โอ้ยต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเป็น MasterChef Junior เลย เมื่อกี้เห็นแล้วดูทรงแล้วน่าจะเก่งแน่ๆ เดี๋ยวลองไปคุยกับน้องเขาดูนะครับว่าน้องเขาจะมีเมนูอะไรเด็ด น้องเขาโชว์ลีลาอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อ่าท่านผู้ชมครับเราก็มาถึงหน้าร้านเขาเรียบร้อยนะครับ เนื้อแคมป์ไฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องฟิจิใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นเจ้าของร้านเองเลยป่ะครับ
อ่าเป็นอ่าผู้ก่อตั้งในคำไฟ
ผู้ก่อตั้ง <laughs> เป็นผู้ก่อตั้งด้วยอ่าวันนี้เอ่อร้านของน้องฟิจิ
ครับ
เนื้อแคมป์ไฟมีเมนูอะไรแนะนำพี่บ้าง
ครับ ครับ ก็จะมีหลายๆเมนูเลยครับอย่างเช่นตัวที่เป็นเอ่อคนสั่งเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวข้าวเนื้อเต่าพริกเกลือครับ
ข้าวเนื้อเต่าพริกเกลือใช่ไหม
ใช่ครับหรือว่าจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น signature ของร้านนะครับคือตัวข้าวเนื้อเต่าแคมป์ไฟครับ
ข้าวเนื้อเต่าแคมป์ไฟเนาะ
ครับ ใช่ครับ
พี่ขอสองเมนูเลย
นอก ได้ครับ
สั่งเลยครับผม
ใช่ครับแล้วเป็น
นี่ทำเองหรือเปล่า
ทำเองได้เลยครับครับ
อ่า MasterChef Junior โชว์ฝีมือนะครับผม
ครับ
มีอะไรอีก
ครับแล้วก็อาจจะมีเป็นตัวเนื้อย่างด้วยครับ
อ่าฮะ
ครับอันเนื้อย่างเนี่ยครับเป็นตัว original ของร้านเราเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราทำเป็นแค่เนื้อย่างเป็นแช่แข็งนะครับตอนแรกเลยแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยไปเปิดร้านครับ
ครับผม อ่าฮะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเอาเนื้อย่างมาชิมด้วยแต่น้องฟิจิทำเองนะ
ได้ครับ ครับได้ครับ
โอเค
ครับ
ไปเดี๋ยวลองไปชิมดูครับผมว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนครับผม
นี่ครับอันนี้ไข่ดองคะนองครับ
อันนี้เป็นเมนูอะไรครับน้องฟิจิ
อันนี้เป็นตัวไข่ดองคะนองครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นตัวไข่ดาวทอดกรอบครับแล้วก็จะมีตัวเอ่อไข่ดองอยู่ข้างบนด้วยครับ
อ่าฮะ
คือเมื่อก่อนเนี้ยเราคิดว่าเราจะทำเป็นตัวแค่ไข่ดองอย่างเดียวแต่ว่าเราก็คิดว่าเราต้องทิ้งตัวไข่ขาวเราก็เลยเอาตัวไข่ขาวเนี่ยครับเอามาประยุกต์เพื่อที่เอามาทอดกินด้วยกันครับ
อ๋อครับผมแนะนำเมนูอื่นให้พี่หน่อยน้องมายืนตรงนี้ก็ได้อ่ะมายืนตรงนี้ก็ได้
ครับจะ ใช่ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเนื้อย่างนะครับเนื้อย่างของเราเนี่ยครับจะเป็นเอ่อเมนูแรกของร้านเลยคือเมื่อก่อนเนี้ยครับจะทำเป็นแค่ตัวเนื้อแช่แข็งอย่างเดียวเพื่อที่จะเอ่อเอาไปทำในแคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับถึงเราชื่อว่าเนื้อแคมป์ไฟ
อือฮึ ครับ อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยครับเราก็ได้มาเปิดร้านอาหารแล้วก็เอาเมนูเนี้ยครับเอามาใช้กันในร้านอาหารด้วยครับ
โอ้โหพูดเก่งจังเลย เมนูต่อไปกินกับจิ้มแจ่วเนาะใช่ไหม
ครับ ครับตัวนี้เอาไว้กินกับน้ำจิ้มแจ่ว
ครับผม อ่ะตัวต่อไปเลยครับผม
ครับ ตัวต่อไปเป็นตัวพริกเกลือนะครับ อันนี้เป็นเป็น signature ของร้านอันหนึ่งเลยนะครับ
ก็คือเอาเนื้อไปคั่วกับพริกเกลืออย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับพริกเกลือของเรานะครับไม่เหมือนพริกเกลือปกติด้วยนะครับพริกเกลือปกติมันจะเป็นตัวเอ่อพริกธรรมดา มันจะไม่มี texture เลยเราก็เลยเอามาคิดว่าแบบถ้าเราทำเป็นพริกเกลือแบบที่มันกรอบๆแล้วก็เอามากินกับเนื้อเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น
อ๋อ อ่าฮะ
signature ของร้านเลยล่ะครับ
อ่า ก็กินกินคู่กับข้าวเนาะ
ครับ
ครับผม อ่ะและส่วนอันนี้แหละครับ
อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นตัวข้าวเนื้อเต่าแคมป์ไฟครับเป็นอีก original ของเราอันหนึ่งเลยครับ
อ่า
เพราะว่าหลังจากที่เราคิดตัวเอ่อเนื้อย่างมาเนี่ยครับเราก็ได้คิดตัวเนื้อเต๋า
ครับ
แล้วเราก็เอาตัวเนื้อเต๋านะครับเอามาผัดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใส่ตัวซอสของเราครับเป็นซอสสูตรพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะครับตามที่น้องเขาบอกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอชิมก่อนนะครับ
ครับ ได้ครับ ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับ
น่ากินมาก เดี๋ยวเรามากินข้าวก่อนดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะฮะ ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ หน้าตาน่ารักเชียว มา เดี๋ยวชิมกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ ว่าน้องฟิจิเขาทำออกมาอร่อยแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเรามากินเนื้อคั่วพริกเกลือก่อนดีกว่านะครับ น้องเขาบอกว่าคั่วพริกเกลือที่ร้านเขาเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น เดี๋ยวมาชิมดู อืม ก่อนอื่นเลย หอม หอมเลย อืม อร่อยอยู่นะ มันหอมอ่ะ หอมกระเทียม หอมพวกแบบหัวหอมใหญ่ที่เอาไปผัด แล้วส่วนตัวเนื้อนะฮะก็อืมไม่ถึงขนาดนุ่มมาก กินแล้วแบบรู้สึกแบบสู้ฟันดี ความเค็มกำลังพอดีเลย พอดีที่จะแบบกินกับข้าวสำหรับความเผ็ดนะฮะ ผมว่ากลางๆนะ ก็คือพอมีรสชาติอ่ะ ไม่ได้ถึงว่าแบบเผ็ดมากแบบว่ากินไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็สามารถกินได้ผมว่านะ แล้วผมรู้สึกว่าเออมันก็เป็นสไตล์แบบคั่วพริกเกลืออย่างที่น้องเขาบอกนะ เออผมว่าไม่ไม่เคยกินเนื้อคั่วพริกเกลือแบบกินกับข้าวเลยงั้นผมมามาลองกินกับไข่ดองขนองดูครับผมโหน่ากินมาก เขาเจียวยังไงไม่รู้อ่ะ ลองกินดู กินด้วยกันแล้วแบบว่าคือเข้ากันมาก สามารถกินหมดจานได้เลย เวลามันแตกใส่ใส่ไข่แล้วกินกับข้าวอ่ะมันจะพอดีกันมากเลย มาต่อเมนูนี้เลยดีกว่านะครับ เป็นเนื้อแคมป์ไฟนะครับ หน้าตาเขาจะออกแนวแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย แต่ต้องชิมว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง ก็คือตัวนี้ก็จะ soft ลงมาหน่อยก็จะเป็นอารมณ์แบบเด็กๆกินได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นซอสแบบน่าจะออกแนวแบบคล้ายๆเทอริยากินิดนึงอ่ะ ออกแนวหวานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆน่าจะชอบเนาะ กินคู่กับข้าวกำลังดี สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อก็สามารถมาสั่งไก่สั่งหมูได้ ผมเชื่อว่าไก่หมูของร้านนี้เนี่ยทำมาดีว่าอย่างแบบเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัตถุดิบที่ทำยากเขายังทำออกมาได้ดีเลย เดี๋ยวเรามาชิมเนื้อแคมป์ไฟพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วกันดูนะฮะ ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มแจ่วที่ถือว่าโอเคเลย เรากินเราจิ้มกับเนื้อนุ่มๆนะ แต่ที่ชอบที่สุดเลยนะ ก็คือไอ้คั่วพริกเกลือ อร่อยจริง อร่อยจริงจังเลยอันเนี้ย เดี๋ยวกลับมาที่เมนูเดิม เดี๋ยวไปคุยกับน้องดีกว่า ว่าเคล็ดลับของน้องแบบทำไมร้านน้องถึงขายดี แล้วทำไมเขาถึงเปิดร้านนี้ ไปคุยกับน้องดีกว่า อ่าน้องฟิจิ
ครับ
อร่อยมาก
ครับ
พี่ชอบอันนี้มากที่น้องบอกว่าเนื้อคั่วพริกเกลือใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออมันอร่อยแล้วมันแบบไม่เหมือนร้านอื่นจริงๆด้วยแล้วเนื้อแบบนุ่มมากอร่อยมากมันมีเคล็ดลับยังไงบอกหน่อยได้ไหมหรือแบบทำไมต้องมาสั่งร้านนี้
ครับ ครับขอบคุณครับ เราใช้เป็นตัวเนื้อโคขุนไทยครับเป็นเนื้อเกรดพรีเมียมครับ
อืม อืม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 
แล้วเราเนื้อเราเนี่ยครับก็เอามาหมักด้วยครับ เป็นซอสซอสสูตรลับของเราครับ
อืม อ๋อสูตรลับอืม
ใช่ครับ ส่วนพริกเกลือของเราเนี่ยครับ อย่างที่บอกไปว่าไม่เหมือนร้านอื่นนะครับ เพราะว่าเราเอามาทอดด้วยครับ มันก็จะมีการ texture ที่อร่อยขึ้นครับ
อ๋อ อืมมันก็จะมีกลิ่นของแบบพวกพริกเผาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ มีเมนูด้วยครับ
เออมันหอมมากเลย
ส่วนเมนูเนี้ยครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นแบบ เอ่อ เป็นแบบ original อันหนึ่งเลยครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำตัวเนื้อย่างเนี่ยครับเราก็ได้มาทำตัวเนื้อเต๋ากับเนื้อกลมกล่อม
ครับผม
เนื้อเต๋าของเราเนี่ยครับ เมนูแรกเราก็ได้เอามาคิดเป็นอันเนี้ยครับ เพราะเราลองผัดดูแล้วก็ใส่ซอสของเราไปครับ
อืม
แล้วเสร็จแล้ว เอ่อ เราก็โรยพวกหอมทอด อะไรอย่างเงี้ยครับ ต่างๆ แล้วลองชิมดูมันก็อร่อยดี แล้วก็ให้คนอื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เล่าเล่าที่มาที่ไปหน่อยว่าทำไมเปิดร้านเนื้อถึงแบบเอ้ยยังเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ตอนนั้นผมได้ไปแข่ง MasterChef อะครับ แล้วแล้วป้าป้อมก็ถามผมว่าอยากทำอะไรตอนโต
ครับผม
ผมก็บอกว่าผมอยากเปิดร้านอาหาร แล้วผมก็เสนอไอเดียว่าเราอาจจะเปิดร้านเนื้อดีไหม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
โอ้โห
มีคนทำพวกหมูกับไก่เยอะแล้ว แล้วถ้าเราลองมาทำตัวเนื้อเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะมันเหมือนเป็น
อ๋อ
Red Ocean Blue Ocean นะครับ
ก็คือคนที่เปิดหมูกับไก่เนี่ยมันเป็น Red Ocean ไปแล้ว
ใช่ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มีตัวหมูกับไก่ด้วย เพราะว่าบางคนก็บอกว่าแบบไม่กินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมาทำขยายเมนูออกไปครับ
อืม อือฮึ พี่ถามหน่อยทำไมต้องเป็นเนื้อแคมป์ไฟ
เนื้อแคมป์ไฟก็เพราะว่าเป็น เอ่อ เนื้อ เพราะว่าเป็นเมนูหลักของเรา
อืม
แคมป์ไฟก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเรื่อง trend ของแคมปิ้งตอนนั้น
อ๋อคือที่ตั้งเพราะว่าเป็นเทรนด์ตอนนั้นอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็ทำพวกแบบเนื้อแช่แข็งเพื่อที่จะให้คน camper เนี่ยเอาไปทำกินที่แคมป์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมให้น้องฟิจิฝากร้านหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเปิดปิดวันไหน
ครับ ครับ ร้านผมอยู่ที่สุขุมวิท ยี่สิบสาม นะครับเปิดทุกวันครับ
อืม
เปิดเวลา สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มครับ
อ่าก็คือ
แล้วก็เฟซบุ๊กก็มี แอท ฟิจิแคมป์ไฟ ครับ
เข้าไปดูรายละเอียดใน Facebook ได้เลยนะฮะหรือว่าข้างล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวพวกเราขึ้น
ครับ
Facebook ที่อยู่ให้นะครับผมอ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องฟิจิมากๆนะฮะที่ทำอาหารอร่อยๆให้พี่ทานนะครับก็ฝากร้านน้องเขาด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาแบบไปทำอาหารดีกว่าเพราะว่าลูกค้ารอเต็มเลยฮะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ได้นะครับผมแล้วก็ยังไงฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม